ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับผมนะครับอีกเช่นเคยครับช่อง TT Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย truemove เอสนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 7 ตัว 7 รหัสนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับและทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเผื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับและรหัสของเน็ตฟรีทรูมูฟเอสนะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวใหม่และก็รหัสเน็ตตัวเก่านะครับแต่ก็ยังสามารถเลือกกดสมัครใช้งานได้อยู่นะครับและพร้อมแล้วนะครับไปรับชมรหัสเน็ตฟรีทรูมูฟตัวที่ 1 กันเลยนะครับรหัสเน็ตฟรีทรูมูฟตัวที่ 1 กดดอกจัน900ดอกจัน215สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งานก็นานถึง 7 วันนะครับ รหัสเน็ตฟรีทรูมูฟตัวที่ 2 นะครับกดดอกจัน935ดอกจัน918สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งานก็นานถึง 1 วันนะครับ รหัสเน็ตฟรีทรูมูฟตัวที่ 3 นะครับกดดอกจัน878ดอกจัน55สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว5กิกระยะการใช้งานก็นานถึง 30 วันนะครับ รหัสเน็ตฟรีทรูมูฟตัวที่ 4 นะครับกดดอกจัน777ดอกจัน680สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งานก็นานถึง 7 วันนะครับ รหัสเน็ตฟรีทรูมูฟตัวที่ 5 นะครับกดดอกจัน399ดอกจัน150สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งานก็นานถึง 1 วันนะครับ รหัสเน็ตฟรีทรูมูฟตัวที่ 6 นะครับกดดอกจัน777ดอกจัน211สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว ถึง 10 กิกนะครับระยะการใช้งานก็นานถึง 30 วันนะครับหรือว่า 1 เดือนนะครับ รหัสเน็ตฟรีทรูมูฟตัวที่ 7 ตัวสุดท้ายนะครับกดดอกจัน935ดอกจัน33สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งานก็นานถึง 1 วันนะครับก็ครบไปทั้ง 7 ตัว 7 รหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับและอาจจะกดสมัครได้สำหรับบางซิมบางเบอร์เท่านั้นนะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับ